สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่อง เป้าสายัณห์กับแอ๊วยอดรัก เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ทั้งสองคนแสดงภาพยนตร์ด้วยกัน เรื่องเสน่ห์นักร้องเมื่อปีพุทธศักราช 2526 โดยสายัณห์ สัญญารับบทเป็นเป้าป่าโมก ยอดรักสลักใจรับบทเป็นแอ๊วอ่างทอง และยังมีดาราดังอีกหลายคนร่วมแสดง เช่น พุ่มพวงดวงจันทร์ นวรัตน์ยุคตนันท์ หลอตอกเป็นต้น กำกับการแสดงโดยดุลพิจิตร หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2526